เงินเลยนะครับเด้อนะครับสามสิบชุดสำหรับสามสิบท่านแรกนะครับแจกเพื่อเดียวรอบเดียวเท่านั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ
และนะครับจะใส่เวลาในการแจกจ่ายบ่เกินห้านาทีนะครับ
นี่ก็ขอบคุณคุณแม่สาครนะคะที่
และนะครับสิ้นสุดเสียงประกาศนะครับถ้ายังบ่มีพ่อแม่พี่น้องนะครับกลุ่มเกษตรกรบ้านเฮา
ส่งค่ะมะม่วงกวนมาให้นี่ก็จะใส่บาตรให้คุณแม่นะคะ ค่ะก็ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะคุณแม่ฝากมานะคะนี่ก็ไปร่วมทำบุญที่วัดนะคะแล้วก็ใส่บาตรให้คุณแม่ด้วยนะคะ
เดินทางออกมาติดต่อขอรับนะครับ ทางชมรมของเฮานะครับกะจะทำการยกยอดเอาไปแจกให้หมู่บ้านอื่นต่อของเฮานะครับใส่เวลาบ่เกินห้านาทีนะครับและจากนี้นะครับกะเลิกนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านของเฮาเดินทางออกมาติดต่อขอรับแล้วนะครับซึ่งทางชมรมของเฮานะครับกะจะขออนุญาตนะครับยุติในการใส่เสียงประกาศนะครับและกะหวังว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านสรศรีหมู่ที่แปดนะครับของเฮาจะให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับในการออกมารับกันเป็นอย่างดีนะครับเด้อ
นี่ก็สาธุสาธุบุญกับคุณแม่นะคะ
และสุดท้ายนี้นะครับทางชมรมของเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับไปยังท่านผู้นำนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับกับทางชมรมได้นะครับ แจ้งข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้รับทราบนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอยุติเสียงประกาศประชาสัมพันธ์ไว้เพียงแค่นี้นะครับและก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ตกนะคะนี่ก็จะไปหลบฝนก่อนนะคะ หลบฝนแล้วก็รอพระวัดป่านะคะ มาหรือยังเนาะไม่รู้ว่ามาถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวหลบฝนก่อนนะคะ ค่อยออกมาใหม่นะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอพระวัดบ้านก่อนนะคะฝนตกรินริน ค่ะนี่ก็ใส่บาตรนะคะพระวัดบ้านนะคะ ฝนก็รินรินนะคะ สงสัยจะเอาร่มไปด้วย ฝนรินนะคะ บาตรเช้านี้ด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ ฝนตกรินรินนะคะ
บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขาวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเกินยำเกลา เนา นางพระทงทอง ของ ศาสนา ของพระโรมองอาจที่เสนามาตคนเฝ้า ว่าเสื
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะฝนก็รินนะคะ ตกรินรินนะคะ ก็ใส่บาตรเช้านี้นะคะ ค่ะ ตอนแรกนี้ว่าจะไปวัดนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าจะได้ไปไหมนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ใส่บาตรเช้านี้นะคะ ก็ ขอบคุณคุณแม่สาครนะคะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่สาครมูลมูลสุวรรณนะคะ ที่ฝาก ของมาให้นะคะมะม่วงกวนนะคะนี่ก็ใส่บาตรพระ วัดบ้านนะคะ ส่วนพระวัดป่านี่ก็แบ่งไว้แล้วนะคะ แบ่งไว้แล้วที่วัดนะคะค่ะก็ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่สาครนะคะ จะร่วมทำบุญกับเราตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่นะคะ ก็คุณแม่ก็ทำร่วมตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกฐินนะคะที่ผ่านมานะคะนี่ก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่ก็นะคะก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณคุณแม่สาครมูลสุวรรณนะคะพี่นันทนานะคะพี่พิมพรนะคะที่ร่วมกันทำบุญนะคะในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะ เป็นงานต่างๆนะคะคุณแม่และก็คุณพี่ก็จะร่วมทำบุญตลอดนะคะอย่างเช่นของพี่นานะคะก็เวลาแม่บ้านกับช่างนะทีมช่างนะคะประดับเมรุนะคะจำลองนะคะหรือว่าช่างนะคะพี่นาก็จะช่วยนะคะในค่ากับข้าวเลี้ยงน้ำนะคะ อย่างเช่นวันแรกนะคะก็เลี้ยงน้ำไปนะคะนี่ก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณพี่นามากๆเลยนะคะนี่ก็เลี้ยงน้ำทีมช่างแล้วก็ท่านผอนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ากับข้าวนะคะกับข้าวของทีมช่างนะคะก็แม่ครัวด้วยนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทานสายทานน้ำใจนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่สาครมูลสุวรรณนะคะพี่พิมพิมพิมพรนะคะพี่พิมพิมพรนะคะค่ะพิมพรแล้วก็ ค่ะ แล้วก็พี่แหม่มรถบัสนะคะก็ขอ นิดนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนที่ ร่วมกันทำบุญนะคะ งานมรณภาพนะคะสรีระสังขารของหลวงปู่ลันดีศรีสุทโธในครั้งนี้นะคะค่ะสายทานน้ำใจไม่ว่าจะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะนี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ผู้ใหญ่นะคะบ้านม่วงเรานะคะเป็นเจ้าภาพผลไม้นะคะตลอดงานนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะคุณแม่สาครมูลสุวรรณนะคะพี่นันทนา พี่นันทนานะคะพี่พิมพรนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะที่ร่วมกันนะคะทำบุญกับมิตรในครั้งนี้ให้มิตรเป็นสะพานบุญให้นะคะนี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาครอบครัวของท่านให้มีความสุขความเจริญ สาธุสาธุนะคะ